สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกแล้วครับกับ สบายๆกับนายต้น tv วันนี้ครับเมนูปลากระพงทอดราดน้ำปลามาดูวิธีการทำกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะมีปลากระพงครับในตลาดเขาก็จะแล่ให้นะฮะ เราซื้อมามีหลายไซส์ก็เลือก ตามที่เราต้องการนะครับเนาะตอนนี้ปลากระพงส่วนหนึ่งมีน้ำมันพืชนะฮะแล้วก็จะมีชุดนี้จะเป็นพวก น้ำราดก็จะมีซีอิ๊วขาวน้ำปลาและก็น้ำตาลนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้านนี้จะเป็นยำมะม่วงนะฮะเราก็จะทำยำมะม่วงเดี๋ยวเราจะทำการทอดปลากัน นะครับ อธิบายเลยน้ำมันลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเลียวว่าตอนนี้เราก็จะ น้ำมันต้องใช้เยอะนิดนึงเพราะว่าเราต้องใช้ท่วมตัวปลานะครับ ต้องใช้ถึงท่วมตัวปลาเลยนะครับ ใช้เยอะนิดนึง ในการทอดโอ้โหเกือบหมดเลยนะเนี่ย ใช้เยอะนิดนึง น้ำมันร้อน วันนี้เราก็ใช้เตาถ่านเหมือนเดิม รอให้น้ำมันร้อนก่อนฮะ แต่บางคนก็ จะให้ใส่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันกระเด็นฮะ ครับพอทอดเสร็จแล้วให้ได้สีเหลืองทองแบบนี้นะครับเนาะ เหลืองสักประมาณนี้ครับ พอได้เหลืองสักประมาณนี้เราก็ ก็พอดีเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาผัด นะครับ ซอสหรือเรียกน้ำราดเนาะ น้ำปลาที่สำหรับราดนะครับเนาะก็จะมีประกอบไปด้วยนี่ครับ อันนี้ซีอิ๊วขาว น้ำปลาน้ำตาลอาจจะใช้น้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ ถ้าจะให้หอมก็ใช้น้ำมันที่เราทอดปลาใส่ด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยว เราไปผัด น้ำราดกัน เราใส่น้ำตาลกับน้ำปลา อันนี้ใช้ไฟอ่อนนะฮะ เดี๋ยวให้มันร้อนแล้วก็เดี๋ยวมันละลาย อันนี้ก็เป็น ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ไปหน่อย เริ่มร้อนแล้วน้ำตาลก็จะเริ่มละลายแล้วก็ค่อยผัดไป อันนี้เป็นน้ำราด ก็ผัดไปหน่อย ครับ ค่อยผัดไป ขอชิมนิดนึง ก็โอเค ใกล้เคียง น้ำตาลยังละลายไม่หมดนะฮะ ปลาเรามีหลายตัวเราต้องใส่น้ำสะอาดสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เคี่ยวสักหน่อยใส่น้ำสะอาดสักนิดนึงแล้วเคี่ยวอีกหน่อย แล้วเราก็เคี่ยวอีกสักนิดนึง เราจะเคี่ยวอีกแป๊บนึงครับ เคี่ยวอีกสักแป๊บนึงครับ เคี่ยวอีกสักแป๊บนึง แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะชิมรสชาตินิดนึง ใช้ได้ครับใช้ได้รสชาติกำลังโอเค ครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราจะ เคี่ยวให้เขาเริ่มข้นอีกสักนิดนึง แป๊บนึงครับ อยู่ระหว่างการเคี่ยว เริ่มมีความหอมของน้ำปลา ครับ เมื่อเคี่ยวได้ที่แล้วนะครับเราจะทำการราดมาที่ตัวปลาที่เราทอดแล้วนี่ นะฮะ ก็เป็นขั้นตอนต่อไป แล้วก็เคี่ยวให้เขาได้ที่ก่อน เริ่มมีกลิ่นหอมของน้ำปลาแล้วครับ จับทั้งหัวดีกว่าเนาะเพื่อจะให้ราดโดนเนื้อเยอะๆ หัวนี่ไม่ค่อยมีคนกินเท่าไหร่เนาะ พอเราเคี่ยวได้ที่แล้วเราก็เริ่มราดฮะราดให้ทั่วนะฮะราดให้ทั่วตัวเลย แล้วก็ราดให้ทั่วตัว ครับ ราดซ้ายและขวาฮะราดสองด้าน ราดสองด้านเลย นี่ราดไปเลย ฮะราดไปเลยครับที่เหลือเดี๋ยวมันลงกระทะฮะ ราดไปเลย นี่ราดแล้วเสร็จแล้วครับเราเสด็จสักแป๊บนึงแล้วก็ เอาไปวางไว้เดี๋ยวตัวต่อไป ตัวต่อไปก็ทำเหมือนกันครับ แล้วก็ราดปืดเข้าไป นะฮะราดไปที่เนื้อปลานี่ครับ ส่วนใหญ่เราจะกินที่เนื้อปลาเนาะเราก็พยายามราดที่เนื้อปลาไว้ก่อน นี่ครับ นี่ฮะ ราดไปที่เนื้อปลา นี่มันเยอะเราก็ราดที่หัวด้วย ราดที่หัวด้วยหัวก็กรอบเนาะ ราดไปเลย อ่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง หัวกรอบเลยเว้ยตัวนี้ เอาตัวสุดท้ายฮะตัวสุดท้ายแล้วเราราดเลย เราราดเลยครับ ราดเลย ด้านหลังด้วย ราดอีกนิดนึง นี่ครับ ราดให้เรียบร้อยให้ชุ่มตอนนี้เราก็ราดครบทั้ง3ตัวแล้วนะครับ เราก็ราดจนครบทั้ง3ตัวแล้ว ครับหลังจากทอดเสร็จแล้วเราก็จะทำน้ำยำ นะครับ เราจะทำน้ำยำกันทีนี้เราซอยมะม่วงแล้วจะซอยจะขูดก็ได้นะครับแล้วก็จะเริ่มใส่เครื่องที่เรามีอยู่นะฮะก็จะมีทั้งหอมแดง เราจะขออนุญาต ใส่เลยเนาะ หอมแดงนะครับ แล้วก็มีพริกซอย นะครับ เราใส่หอมแดงเข้าไป มีพริกซอยพริกจินดานะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะหน่อย ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยหน่อย เอาละ ใส่ลงไปฮะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลาไปด้วย เนาะ น้ำปลาไปด้วย เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าเข้ากัน นะ
เหลืออีกเหลืออีก
เริ่มใส่อีกหน่อยนึงนะครับ น้ำยำที่กินกับปลา เดี๋ยวลองคลุกเคล้าก่อน ลองคลุกเคล้าเข้ากัน โอ้ นี่ครับยำมะม่วง มันเป็นอะไรที่กินคู่กับ ปลาทอดอย่างดีฮะ เพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดด้วยมะนาวอะเราเพิ่มไปด้วยมะนาวเลย
บอกมาเยอะเลย
มะนาวลองดูฮะ ก็ลองชิมรสชาติดูนะครับเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มแล้วรสชาติเริ่มดีแล้ว
ตามหน่อยไหม ใส่หมดเลยพี่
เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำปลาอีกสักนิดนึง
เลย
เพิ่มน้ำปลาอีกสักนิดนึง
มันเป็นน้ำแตะๆหน่อย
จริงๆมันพอดีแล้วเพราะมันกินเนื้อมะม่วงกับ ตัวปลาด้วยเลยมันก็จะอร่อยนะครับ
ใส่หมดไปเลย
แล้วก็ คลุกเคล้าเข้ากัน นี่ โอ้ เขาเข้ากัน รสชาติลองชิมหน่อยนะครับ โอเคเลยแล้วเราก็ จะใส่
เดี๋ยว
นี่ครับเสร็จแล้วน้ำยำของเรานะครับประมาณนี้ยำเสร็จแล้วครับปลากระพงทอดราดน้ำปลา เสร็จแล้วครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้น่ากินจังเลย ครับเมนูนี้สามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านครับปลากระพงทอดราดน้ำปลานะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสบายๆกับนายต้นทีวี